ชื่ออะไรครับ
ค่ะวีระยานันท์อภิธนาพัฒน์นะคะ หรือว่าโดนัทค่ะ
ครับวันนี้จบ IMFAM4 คอร์สอะไรครับ
คอร์สนี้นะคะก็จะเป็นการส่งต่อยอดนะคะ Management of Business นะคะของ IMFAM4 ค่ะ by HOWEMAGAZINE นะคะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเจอมิตรภาพเยอะแยะมากมายเลยวันนี้
ค่ะก็ได้พบเจอพี่ๆผู้หลักผู้ใหญ่ ใน วงการธุรกิจระดับ big size นะคะ แล้วก็แต่ละท่านเนี่ย มีไอเดียแล้วก็ความรู้ต่างๆ มาแชร์ให้กับเพื่อนร่วมคลาสรวมถึงคลาสในวันนี้นะคะ มีวิทยากรค่ะที่มากความสามารถแล้วก็เป็นวิทยากรที่เราได้รับความรู้อย่างจริงจังและเพื่อนำไปต่อยอดธุรกิจ รวมถึงส่งต่อให้กับทายาทเราได้ด้วยค่ะ
ครับอยากขอบคุณ IMFAM4 ครั้งหนึ่งเลยครับ
ค่ะก็ขอบคุณ IMFAM4 นะคะที่รังสรรค์นะคะคลาสดีๆ ให้กับทุกๆท่านได้เข้าถึงได้อย่างง่ายนะคะ แล้วก็วันนี้เราทุกคนรวมตัวกันมาต่อยอดแล้วก็สานต่อธุรกิจให้กับลูกหลานรุ่นต่อไปของเราอย่างยั่งยืนและก็มั่นคงขอบคุณ IMFAM4 มากๆที่ให้ความรู้ ที่ดีๆ แบบนี้มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ